รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมหนึ่งณรงค์จันทร์บรรจงครับ คุณผู้ฟังครับ ข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างการเปลี่ยนขยะเป็นของมีค่า ตอนที่สอง สีปลอดสารพิษจากมูลวัว จัดทำโดย ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย หรือ สสอ หากจะกล่าวถึงประเด็นด้านสิ่งแวดล้อม เรื่องที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันคงหนีไม่พ้น ปัญหาขยะล้นโลก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศที่รุนแรง การจัดการกับขยะต่างๆที่เกิดขึ้นแล้ว นอกจากวิธีรีไซเคิล หรือนำกลับมาใช้ซ้ำ การนำไปแปรรูปเพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์อย่างอื่น ก็เป็นวิธีที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ดังจะเห็นได้จากข่าวสิ่งประดิษฐ์จากขยะหรือวัสดุเหลือทิ้ง ที่มีการได้ยินได้เห็นกันแทบทุกวัน และแม้ว่าหลายๆโครงการหรืองานวิจัยจะโดดเด่นน่าจับตามอง แต่เนื่องจากการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ นอกจากจะต้องใช้ระยะเวลาหลายปี ต้นทุนสินค้าก็นับเป็นปัจจัยสำคัญที่จะกำหนดความต้องการของตลาด เป็นเหตุให้หลายครั้งผลงานเหล่านี้ไม่สามารถนำออกมาใช้ประโยชน์ได้ในสถานการณ์จริงท่ามกลางไอเดียสร้างสรรค์อันมากมาย สีจากมูลวัวที่มีการทำวิจัยในอินเดียมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น ในปัจจุบันพร้อมวางจำหน่ายในท้องตลาดแล้ว โดยสีดังกล่าวใช้มูลวัวเป็นส่วนผสมหลักในการให้เฉดสีสองแบบคือ สีแบบผสมและสีอิมันชัน มีคุณสมบัติเด่นที่แห้งได้เร็วกว่าสีอื่นๆถึง สี่ ชั่วโมง และมีราคาถูกกว่าสีปกติทั่วไป ราวครึ่งหนึ่ง สามารถทาได้ทั้งภายในและภายนอก เมื่อสีแห้งแล้วจะมีผิวเรียบเนียนและสม่ำเสมอ มีคุณสมบัติเป็นฉนวนกันความร้อนตามธรรมชาติคล้ายบ้านโปะด้วยมูลวัวของคนอินเดียสมัยก่อน อีกทั้งยังสามารถป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียในขณะเดียวกันก็ล้างทำความสะอาดได้ด้วย และข้อสำคัญไม่มีกลิ่นอย่างที่คิดเลยนะครับ จุดเด่นของสีมูลวัวที่คนรักสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัยชอบมากคือ มันปลอดสารพิษ เป็นมิตรต่อผู้อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อม เพราะไม่มีส่วนผสมของโลหะหนักอย่างกะสีทาบ้านทั่วไป โดยผ่านการรับรองจาก Bureau of Indian Standard หรือ บี ไอ เอส ตามมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรม นอกจากนี้ สีดังกล่าวยังช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกรผู้ทำปศุสัตว์ และส่งเสริมเศรษฐกิจให้กับชาวบ้านได้ด้วย ในขณะที่อินเดียนำมูลวัวมาทำสีทาบ้าน คนไทยเองก็มีไอเดียบรรเจิดไม่แพ้กันนะครับ ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ และสินค้าอื่นๆ อาทิ หมอนอิง ตุ๊กตา หมวก กระเป๋า และอื่นๆอีกมากมาย ภายใต้แบรนด์ มัดมอแวรู หรือผ้าย้อมมูลวัวนม ที่นอกจากจะเป็นการนำมูลวัวออร์แกนิก มาใช้ประโยชน์เพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อม สินค้ายังเป็นที่นิยมจนสร้างรายได้ให้แก่เจ้าของผลิตภัณฑ์ได้อย่างมหาศาล ขั้นตอนโดยคร่าวๆ คือนำมูลวัวมาต้มสกัดสี แล้วผ่านกรรมวิธีฟิกสี เพื่อให้สีติดทนและไม่ตก ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะมีกลิ่นและสีธรรมชาติของหญ้าแห้ง เนื่องจากวัวเป็นสัตว์กินหญ้า นอกจากนี้ มูลวัวที่เลี้ยงแบบออร์แกนิก จะมีสีคงที่ควบคุมง่าย ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่กว่าจะประสบความสำเร็จจนสามารถวางจำหน่ายได้ ก็ต้องผ่านการค้นคว้าทดลองอยู่นาน ซึ่งผลปรากฏว่า ในปัจจุบันสินค้าเป็นที่ยอมรับทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น ฮ่องกง ไต้หวัน กลายเป็นสินค้าโอท็อปที่โดดเด่นของจังหวัดสระบุรีอีกด้วย ที่สามารถสร้างรายได้จากการส่งออกปีละไม่น้อยเลยทีเดียว ท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมที่เรากำลังเผชิญ ยังมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวัน โดยเมื่อไม่นานมานี้ ก็มีข่าวคนเอาขนสุนัขจากร้านตัดขนสุนัขมาทำรองเท้า แหม ช่างคิดจังเลยนะครับ เรามาช่วยกันสนับสนุนสินค้าจากของที่ถูกมองว่าเป็นสิ่งของปฏิกูลเหล่านี้ เพื่อให้เกิด Zero Waste ในที่สุดกันดีกว่านะครับ คุณผู้ฟังครับ ข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างการเปลี่ยนขยะเป็นของมีค่า ตอนที่สอง สีปลอดสารพิษจากมูลวัว จัดทำโดย ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสาร และของเสียอันตรายหรือ สสอ คุณผู้ฟังครับ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำ สำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect.